ลูกสาวข่อย นอนอยู่ตารางเจดำพี่น้อง นั่นคือลูกสาวของค่อย สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าตกตั้งแต่เมื่อวานยันเช้า ตกอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ยตกอลิอลอปุ้ย บาดแห้งบาดคอยพี่น้องจ๋า น้ำสิแกงกับบาดนี่ละเดือนสิบพี่น้องสิห่อข้าวก็อีกบ่กี่มื้อนี่เนาะพี่น้องอีกสองสามมื้อนี่เนาะ ห่อข้าวสาก ครั้งสุดท้าย สิยายกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะยายตอนเที่ยงพี่น้องจ้ะ ยายตอนตอนเที่ยงหั่นละ มื้อนี้ก็ติดฝนจักสิได้ออกหน้าหรือบ่พี่น้อง หลังคาเฮาก็มุงบ่แล้วซ้ำเนาะพี่น้องเนาะยังอยู่ข้างหนึ่ง ยังอยู่ห้องหนึ่งพี่น้องมุงได้สองห้องเนาะเพราะว่ามีสามห้อง กำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องต้มกบสิป่นเนาะ ติดฝนแน่อีร้อยเด้ ติดฝนพี่น้องเอ้ยย่านบ่ได้เมื่อหน้าอยู่ค่ะมันบ่เศร้านี่พี่น้อง น้ำกระตงไว้ใส่เต็มเบิดเลยพี่น้องตัวนั้นก็เต็ม แต่ว่าน้ำเขาบ่มาส่งให้สิแตกซ้ำพี่น้องสิได้ไปเอาเอง <coughs> ต้นบักหุ่งก็ว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ยเสือกเป็นบักหุ่งผู เบิดสองต้นเลย ดอกไม้นี่เฮาเมื่อหน้าเฮาก็สิเอาเมื่อหน้าพี่น้อง เฮาเมื่ออยู่หน้าเฮาก็สิใส่รถไถเมื่อนา เมื่อห้อยไว้อยู่นาเมื่อตั้งไว้อยู่นา ตกแห้งเติบพี่น้องบัดแห้งบัดคอยตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องตั้งแต่มุ่งเที่ยงหน้าบ่ทันแล้วแต่สามโมง เฮ้ยก่อนสามโมงพี่น้องจ๋า ก่อนก่อนแม่นแหละ โอ้บักหม่อมนะกินข้าวไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กับหมกปลาซิวกินบ่เบิดนะ โอ้กินแล้วก็ไปพิงไผ คันสิเอาเพิ่นเมื่อหน้านำก็ย่านทั้งน้ำมันพี่น้องเอ้ย ย่านนั่นสองตัวนะท้องเพราะว่าเพิ่นก็กำลังสาวอันนี้ก็กำลังบ่าว บ่หม่อม หึ สั่งเด้ บายบ่ได้ได้เด้อบ่คือโตอยู่หน้าได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นห่วงคิงตัว บ่โล ฮะ บ่ ไดมอนด์ บ่ต้องคำมอนเด้คำมอน อะคำมอนนะนี่ได้คำมอนนะนี่ได้ ต้มกบสี่ตัวพี่น้องจ้าสิให้กระถินตัวหนึ่งแล้วก็สิป่นสามตัว อันนี้ก็ผักขะแยง เก็บจากอะไรพี่น้องที่เราปลูกไว้เนาะ เจ๊ดำกับเมื่ออะไรพี่น้องกั้งจ้องแข่งพ้นเมื่อแล้ว <coughs> ปลาลงบ่จังเนาะพี่น้องเนาะเดือนสิบแหละ เปียกได้พี่น้องเอ้ยรถเฮานะถ้าบ่เอาอันนั้นในงุ้มเห็นบ่ ฝนสาดมันเปียกนะ เอาเมื่อหน้าก็คือสิสบายอยู่ดอกพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจทุกคำแนะนำพี่น้องจ้า กระท่อมทำใจเฮาเดียวก็บ่ได้มานั่งหนึ่งแล้วพี่น้อง กบที่ซื้อมื้อน่ะพี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ในหม้ออยู่ สบายดีเด้อพี่น้อง ดียามเช้าๆ นี่ก็ปิ้งกบ ตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย เขามาค่ำๆเนาะเพราะว่า ดีแท็กเขามานึ่งข้าวถ่าแล้วก็เฮาก็ติดฝนพี่น้องเอ้ย อ้ายนะแข่งฝนเข้ามาพี่น้อง แข่งฝนติบข้าวก็ใส่ถุงยางเข้ามาเมื่อคืนเมื่อแลงวานนี่นะ มานึ่งข้าวถ่าแม่ แต่ว่า ยังบ่เริ่มเลิกกันความตั้งใจอยากไปไทยนะพี่น้องลูกชายข้อยนะ แต่ยังบ่ทันว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบัตรก็บ่ทันมีแต่ว่าโรงเรียนน่ะยังเข้าอยู่พี่น้อง ยังเข้าอยู่ เฮ้ย จักแนวใดดอกพี่น้องเฮาน่ะคิดอุก อุกหลายอย่างพันแนวพี่น้องภายในตั้งแต่วิทย์หนี้วิทย์สินเนาะ แม่นบ่วิทย์หนี้แฮงสิเตกเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยตายทั้งเป็น ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านขอบใจบ่าวบอยขอบใจญาติพี่น้องสุขุสุคนขอบใจแล้วขอบใจอีกเนาะซึ่งแนะนำใจกราบขอบพระคุณหลายๆ <coughs> มีแต่เราแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิออก ไปรีวิวโคกน้องหน้าเฮาพี่น้องจ๋า ก็จักสิ แล้วบ่แล้วพี่น้องคันฝนบ่เซามันก็บ่ได้ขึ้นมุงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลองดูฝนก็ได้พู <laughs> แต่วันนี้ยายเขียวน่ะยังพี่น้อง พันกว่าบาทพุ่นละค่ะสังกะสี เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มกบ หอมเปย์เห็นบ่หอมเปย์
สบายดีป่าลุง
ป่นกบสามตัว ตัวที่สี่ก็ให้ลูกสาว โอ้ยหมอไปตั้งสิความบ่ได้กินซะเนาะ โอ้ยเน่าเมือง เป็นอะไรก่อนน่ะ หมออ๊ะอ๊ะ <laughs> มันเป็นอะไรกูจะยับวี่ลงตารางก่อนนะห่วย ตัวใหญ่มันปิ้งกินเบิดแหละ เหลือตั้งแต่ตัวน้อย ต้มป่นบาด ผงชูรส โอ้พอมึงเอ้ยเอากระปุกมาพริกให้แน่ มึงมาพริกอยู่ล่างนะในตู้นะ ตำแล้วก็ใส่ผักแล้วก็บักพริกแป้งนัวลงไปพี่น้องจ้าแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ฟังกินข้าวฟังเสียงคนพี่น้องแต่ว่าลงคลิปกันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยได้ออกหน้าอะไรพู้นแหละเพราะว่าอยู่บ้านก็ลงยากเนาะ ที่เฮาตะกี้เฮาลงเฮาปาไว้เป็นชั่วโมงตอนเฮาเฝ้าเฒ่าแม่เนาะลงอยู่เทิงเรือนเจ๊ดำพู้นพี่น้อง ลงคลิปยากอยู่บ้านให้ในอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ฮะ
ลงมาดูดแล้วมันจะดู
เออไคแน่
แค่แน่บ่ปลาลุงก็สิตาลายแล้ว
ตอนน่ะบ่เห็นตอนน่ะ
อ่า
อ่ะ
ไม่ไล่ไม่
ส่ำนี่ หื บ่ หน่อไม้
หอมหอมมาก
ไผ่นี่แหละ
ๆเลย
ต้มใส่หัวไชไคบักขามพี่น้องจ๋า
ก็หน่อยแท้
แม่บ่ใส่น้ำหลายได้ ใส่น้ำหลายแล้วบ่แซ่บ อืมพร้อมเสิร์ฟค่ะปิดไว้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกแต่ว่าของอันหนังไก่อันนี้พี่น้อง มันมันว่าน้ำพริกหนังไก่นะแซ่บพี่น้องจ้าตัวนี้ก็อยากเบิดแล้วตัวนี้อีหยัง เบิ่ง กระต่อย ปูนรกบ่ปูปู พริก ปูพริกกระต่อย ปูนรก <laughs> ตัวนี้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ยปะแซ่บๆน้ำกันจ้า อาหารเช้าวันนี้ ฟังเสียงฝนไปนำพี่น้อง ฝนก็บ่เอื้อนเลยพี่น้องจ้า มามาพี่น้องมาซะละอ้ายนะ
ก็คือสองนะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขา
น้ำพริกกะปิ แม่นบอก น้ำพริกปลาร้า น้ำพริก
มามาโอ้ยกบบ่ได้เอาไปอุ่นเนาะ มันมีแจ่วเว้ย
มานี่นะ
แจ่วมีเด้แจ่ว
โอ้
อ๋อพี่น้องหนาวเด้ มาเด้อพี่น้อง สบายดีอีกรอบจ้ะ
ต้องการ มีความคุณเด้อพี่น้อง อำเภอยังก่อน
จ้าลืมแล้ว
เขาเดียวกันนะ
เออ คือเอา
เยอะ ลืมไปเอง เนาะ
นี่เขาเล่น
เออค่ะบอกเออเอา
เป็นอย่างนี้เลยครับ หน้าใส่ทุก
โอ้แห้งก็แห้งพี่น้อง
อืม
มา ครับเดียวกันนะ โอ้ย ทำเดียวก็ตายซะ กินแล้วบ้าง
กินน้ำก่อน เกิดขึ้นแล้ว กินน้ำ
เอาลงเลยพี่น้อง
เจ้าต้องกินน้ำก่อน
แม่ที่ทำยังไง ใช่นะเอาลงข้างนอก ถ้ามันจะหล่อไหม
รอให้เจ้า
มาถึงน้ำเป็นไงบ่
ตกตั้งแต่ว่าน ตั้งแต่เฮาทิ้งเทียงหัวตอนแรง ข้าวเดี๋ยวนี้ยังบริยุทธ์ เออ มึงไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อ มันขึ้นไปดู
คนไม่อยาก
เรื่องเนี่ยว่าบริหารเนื้อพบ
นอนนอนหลับ ขึ้น นั่งเขาจะหอบขึ้นขึ้นไป ถ้าขึ้นไปข้างของไปดับมา ค่ะ
ก็คือน้อง คุณตุ๊กก็จะมา
อ้าว ฝนหัวโอ้ย แม่คุณแม่คุณถอดแม่ ไม่อยากกินเนาะ แค่มันเปิด พอกันติดตามไปแล้ว สบายดี กินข้าวแข่งกับตายพี่น้องคำเดียว เจอพามือใหญ่ลงไปเศร้า